เยอะเลยครับดูมันจับครับเป็นก้อนเลย
ก็กับตามเครื่องใส่
จริงๆครับเยอะจริงๆ โอ้ยหนามครับหนาม <laughs> หนามครับ
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ลุงเนตรกับพันสามจะมาส่องแมงนุนครับไปส่องที่ไหนนี่
อ่างเก็บน้ำไม่เปิดนะครับบ้านประดูครับ
บ้านประดู บ้านประดูครับเขื่อนเก็บน้ำไกลจากบ้านลุงเนตรเขาก็ประมาณ10 กว่าโลครับพันสามบอกครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันมันเป็นต้นอะไรพันสาม
ต้นหนามครับ
ต้นหนามไม่ลาบยักษ์นะ
ครับผม
มันอยู่เลาะริมเขื่อนเนาะ
ครับผม
ริมน้ำมีแน่ไหม
แน่นอนครับ
เดี๋ยวไปลุ้นกับพันสามครับพันสามจะพาไปวันนี้จะพาไปส่องแมงนุนจะพอเด็ดตำน้ำพริกหรือเปล่า เนี่ยครับ แมงนุนมันจะอยู่ตาม ป่าหนามแบบนี้ครับ ก็ปีหนึ่ง จะได้กินครั้งเนื้อครับ วันนี้มากับพันสาม เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า จะพอเด็ดตำน้ำพริกไหม เก็บแมงนุนวันนี้ครับ โอ้ยนี่เยอะเลยพันสาม
ครับผม
เนี่ยเยอะเลย
โอ้ยสุดยอดครับเก็บครับ
เนี่ยเดี๋ยวดูพันสามเก็บครับ
ครับ
ก็พอได้กันอยู่เนาะ
ครับผม
พอเด็ดตำน้ำพริกกันอยู่
ครับผม
เยอะแยะครับ
ครับ
โอ้พันสามเก็บไหนดูพันสามได้เยอะไหม
เยอะครับนะครับ
มันเป็นเมนูอะไรแบบเนี้ย
แมงกีนูน
เม
ตัวใหญ่นะครับ
นูดำเนาะ
ครับผม
โอ
เริ่มไข่แล้วครับอร่อยครับผม
้ เริ่มไข่เนาะ เนี่ยครับก็หาอยู่หากินกันแบบเนี้ยครับ ไปเดี๋ยวลุงเนี่ยก็จะเก็บละ เยอะเลยครับเนี่ยมันอยู่ตามต้นหนามครับ เนี่ยพันสามโยกตรงนี้ลงกันเหรอโอ้ยก้อนนี้ครับเดี๋ยวดูครับ
เอาเลยครับ
วิธีการเก็บนะครับเราต้องค่อยๆ เพราะว่ามันจะหล่นหรือว่ามันจะตกนะครับ โอ้เยอะเลยครับ เอาไปตำน้ำพริกครับอร่อย <laughs> โอ้เยอะเลยครับ แต่พันสามนี่เอาไปขายได้เยอะก็ไปขายเนาะ
ครับผม
ก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะเหมือนกันครับ ทางบ้านเราโลเท่าไหร่พันสาม
โล500ครับ
โลละ500นะครับเนี่ยครับในนุนเนี่ย
ถ้ามันไข่แล้วก็บางทีก็ขายโล700ครับ
โอ้ยโล700ครับ เยอะเลยครับ เก็บคนเดียวมวลนะมีไฟรัวเนาะ
เห็นลูก
ค่อยไปเนาะ
รอมไข่ เซ็ตผมแนวฟ้าผมมาเก็บเยอะ แต่แล้วนี่ เก็บหลายเตือกอะนี่กำลังเก็บดู
ครั้งแรกเนาะ
ของไหน
แต่นักขนาดนี้
ไข่
นักขนาดนี้เลย โอ้เดี๋ยวครับ เยอะเลย
ดินตักดินเรามันถมออกแตกไหม ตอนเป็นปลาเขาขวดเก่าอย่าไปคันมันโดน
เป็นก้อนๆเลยครับเนี่ยครับ เยอะ ปีนึงก็จะออกครั้งละมาสามเนาะ
ครับผม
เพราะว่าฝนมันตกครับบ้านลุงเนตรฝนตกบ่อยเลยช่วงนี้ หาหนูก็ไม่เจอ ทอดแหก็ไม่ค่อยได้ครับตัวนี้น้ำเยอะ ก็เลยมาหาเก็บแมงนูนครับ ปีหนึ่งครั้งดิงครับ ตอนนี้กับ1,300แย่งกันเก็บแล้วครับ ไว้ใครไว้มัน มันติดต้นหนาม ต้นหนามมันอ่อนครับเนี่ยมันเลยกิน มายาลาบยักษ์ แต่ก็ต้องค่อยๆเก็บครับเพราะว่าหนาม เยอะเลย แบบนี้เก็บเพลินเลย หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเราครับ บ้านนอกเราก็แบบเนี้ย ลุงนี่จะเอาไปตำน้ำพริก <laughs>
นี่ ดีปลาเวียนมาเก็บ
โอ้ยตกไปแล้วครับ
คนตำเยอะเลย โอ้ย
1,300เล่นนั่งเก็บอะครับเนี่ยครับมันเยอะครับเนี่ยครับ
นะครับ นั่งเก็บเลยครับ
มันอยู่ตามต้นไม้ยราบยักษ์เนาะ
ครับผม
เยอะเลย
คู่นี้
ติดกันนะ ทางบ้านลุงเนตรขายแพงนะครับเนี่ย1,300ขายโลละ500ครับ แล้วก็ถ้ามันไข่เนี่ยโลละ700 1,300บอก แพงเหมือนกันนะครับ ที่อื่นลุงเนตรก็ไม่รู้ว่าแพงไหม แต่ลุงเนตรจะไปตำน้ำพริกอย่างเดียวครับ <laughs> เยอะ โอ้ยน้ำแทงมือ เยอะเลยครับดูมันจับครับเป็นก้อนเลย โอ้ยตก โอ้ตกหมดเลยครับ เสียดาย โอ้โหดูครับ เป็นก้อนเป็นแถบเลยครับ แบบนี้ตำน้ำพริกสุดยอดครับ โอ้เยอะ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 ค่อยๆพันซ้ำค่อยๆมันจะตกเสียดายมัน
เก็บเร็วไม่ได้ครับ น้ำ
หนามเนาะ มันจะตกด้วยนะนี่ เยอะเลย โอ้บินไปก็มี
อืม
เป็นก้อนๆเลยครับ เยอะมากเยอะมาก เอาไปตำน้ำพริกครับ
เดี๋ยวไปป้าใส่บนก่อนข้างนอก ทอดกับกรอบตามเครื่องใส่ บางคนเขาคั่วอู้ตันกรอบเดี๋ยวใส่เครื่อง
คั่วนะ
เน็ต แมงมันเหมือนเมื่อกี้เนี่ยพิสูจน์ปนเหนียว เป็นกาก
โอ้เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆ โอ้ยหนามครับหนาม <laughs> หนามครับ โอ้ยตกอีกตัวครับหนามแทงมือ เยอะจริงๆแมงกินนุน โอ้นี่ใช่หมดเลยครับเนี่ย
โอ้ย
เยอะครับเยอะ เนี่ยครับ
ใช่หมดเลย
เต็มหมดแล้วครับเนี่ย
มานี่ครับนี่ครับโอ้ย
ต้นหนามครับ
นี่ยิ่งเยอะเลยครับเนี่ยโอ้ นะครับ
โอ้เยอะแยะครับ เก็บไม่หวาดไม่ไหวแบบนี้ครับเยอะเกิน
เยอะจริงๆครับ
เอาไปตำน้ำพริกครับแบบนี้อร่อย เยอะครับเยอะต้องค่อยๆเนาะไม่ค่อยมันหล่นนะ เนี่ยครับ
โอ้ย
ตกก็มี ปลาเลอะเยอะแยะครับ
ครับ โอ้ย
โอ้ตกหมด ตกหมดตกหมดค่อยๆค่อยๆหนาม มันเยอะแยะแบบนี้ครับ อยู่บ้านเรา ไม่อดตาย หาอยู่หากินกันไปครับแบบเนี้ย แต่มันอยู่ต้นหนามครับ เก็บลำบากหน่อย เนี่ยครับเยอะแยะเลย เอาครับเดี๋ยวลุงเนตรขอตัวเก็บก่อนนะครับ มัวแต่ถ่ายเดี๋ยวคืนนี้ไม่เสร็จนะครับ ถ่ายให้ดูแล้วครับ เดี๋ยวมาสรุปยอดกัน เยอะจริงๆเลยครับนี่ครับ ต้องใจเย็นๆนะครับเก็บแมงกินนูนเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ต้นน้ำ แทงมือครับ นี่แมงเนนครับ ไม่ใช่แมงนุน ตัวมันจะเล็กกว่าแมงนุนครับ โอ้ย ครับเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันว่าจะได้เยอะขนาดไหน มาสามได้กี่โล
ประมาณ 2-3 โลครับแนบไปเต็มหัวครับ
โอ้ โหมาสามได้เยอะเลยครับ
กับเต็มครับ
นี่ของลุงเนตร <laughs> ของลุงเนตรกับพอเดี๋ยวตำน้ำพริกครับ โอ้ของมาสามเยอะเลยครับ มาสามเก็บไว้ครับ มาสามจะไปทำอะไรนี่
ขายครับผม
ขายลุงเนตรจะไปตำน้ำพริกครับ <laughs> วันนี้ก็พามาส่งเมนูกันโอ้ได้เยอะครับภาษาได้เยอะหาอยู่หากินตามภาษาชาวบ้านเราก็แบบนี้ครับอยู่ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรกับพันสามลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็พอติดตามน้ำพริกโค้งใหญ่แล้วครับ
เนื้อใหญ่
<laughs> ลาบปากครับลาบปากโอ้หมัน